ครับคุยลุยเดี่ยววันนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับ เรื่องราวที่ เป็นสิ่งที่เราพยายามรวบรวมนะครับ พอพูดถึงความสุขนะครับ ใครๆก็ มักจะมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวว่า คนที่อยู่ในที่สาธารณะ คนที่เร่ร่อนอยู่ข้างถนน เขาไม่รู้จักคำว่าความสุขนะครับ วันนี้เราก็เลยลองไปถามเขาครับ แต่ละคนแต่ละคน ว่านิยามของความสุขของพวกเขาแต่ละคน คืออะไรกันบ้าง
ความสุขของป้าคืออะไรคะ
ก็อยากจะให้อยู่ที่สบายไม่ให้คิดอะไรมากไม่ให้อะไรเงี้ย
ความสุขของลุงคืออะไรคะ
คือว่า อ่าในใจเราจะทำบุญ เออในใจเราจะชอบทำบุญ
อืม
ว่าคนที่จะตกทุกข์ได้ยากเออผมจนก็ช่าง เออผมก็สู้อะ
ความสุขของแอนคืออะไรคะ
ความสุขของป้าแอนเนี่ยนะ
อืม
คือว่า อืม อยู่แบบดีๆนิสัยดีๆ ความสุขของป้าแอน
สุขก็ ก็ไม่มีความทุกข์ดิแค่นั้นดิเรา
ก็เป็นนิยามความสุขนะครับของเพื่อนๆเราที่อยู่ในที่สาธารณะคนข้างถนนนะครับเขาพูดถึงความสุขได้อย่างน่าสนใจครับ บางคนบอกว่า เมื่อไม่ทุกข์ก็คือมีความสุข นะครับ ก็เป็นมุมมองดีๆนะครับ ที่เราอาจจะมองข้ามไปครับว่าความสุขบางทีก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองนะครับ อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ เมื่อ ผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะของเรานะครับ รู้ว่าที่เป็นเพื่อนเรารู้ว่า ในที่สาธารณะนั้นโดยเฉพาะเจ๊หน่อยนะครับ เจ๊หน่อยที่เคยแจกอาหาร ให้กับ คนในที่สาธารณะในฐานะให้เป็นแม่ครัวให้กับพวกเรานะครับ แจกอาหารกันมาหลายๆปีติดต่อกัน บ้านในที่อยู่อาศัยพังครับ เขาก็เลยไปรวมตัวกันครับ ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ในเรื่องของการไปซ่อมแซมบ้านให้เจ๊หน่อย เรามีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว มาให้ดูกันนะครับ
มีเพื่อนเรานะคะกำลังทำช่วยซ่อมบ้านพี่หน่อยนะคะ ที่คลองหลอดนะคะ นี่ก็เป็นเพื่อนเรานะคะ มา ช่วย
แล้วไปก็เดิน
รู้สึกยังไงที่ได้ช่วยบ้านซ่อมบ้านให้หน่อยคะ
ผมเป็นคนแบบสบายใจอ่ะทำแล้วสบายใจ ไอ้เรื่องลงเรื่องตังค์ผมไม่สนใจหรอก
อืม
ผมทำแล้วแต่ผมผมสบายใจถึงคุณจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงไม่เกี่ยว แต่เกิดผมทำผมทำงานที่ไหนผมสบายใจผมจะทำแต่ถ้าไม่สบายใจคุณจ้างผมมันผมก็ไม่ทำ
อืม บ้างคะที่ว่าเพื่อนเราผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะมาช่วยทำซ่อมบ้านให้
รู้สึกดีใจค่ะ
พูดเลย
แล้วก็ อืม อะไรนะปลื้มไง คือ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน เขายังมีน้ำใจมาช่วยเรา จะพูดอะไร
ก็นะครับเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะบอกกันทุกคนนะครับว่า เพื่อนๆเรามองเห็นทุกคนในฐานะที่เป็นเพื่อนมองเห็นอย่างเป็นมิตรนะครับเรื่องราวเหล่านี้เราพยายามทำและรวบรวมกันมาครับต่างคนต่างก็มีชีวิตมีวิธีทางที่แตกต่างกันออกไปครับเรายังจะต้องเรียนรู้กันอีกพอสมควรเรายังจะต้องนำเรื่องราวเหล่านี้มาแบ่งปันกันครับ มูลนิธิอิสรชนยังยินดีที่จะรับหลายๆคนนะครับที่สนใจจะเข้ามาเป็นเพื่อนเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับฉุกละหุกกันนิดนึงครับปิดรายการด้วยแบบนี้ครับจะต้องดูแลผู้บริหารตัวน้อยๆของอิสระชนนะครับอย่าลืมครับเรายังยินดีต้อนรับนะไม่ว่าจะเป็นช่างภาพหรืออาสาสมัครนะครับขออนุญาตไปเลี้ยงลูกก่อนนะครับไปแล้วครับ